ก็ขอความเจริญสุขเจริญธรรมแก่ชาวพุทธทุกผู้ทุกคนเทอญ วันนี้อาตมาจะพูดแบบกระชับ เพราะต้องการเนื้อที่อย่าให้เกิน5 นาที ขณะนี้ ทุกคนเจอปัญหาเดียวกันสำหรับผู้ที่สร้างบารมี ทางโลกโซเชียล อาตมาก็เจอ Facebook ของอาตมา ถูกบล็อก YouTube ของอาตมาถูกบล็อก ข้อมูลต่างๆสูญหายไปหมด ปัญหา มีไว้ให้แก้ ไม่ใช่มีไว้ให้ทุกข์ เราฐานะศิษย์ตถาคต ต้องมีปัญญา แก้กันไป อาตมาจึงอยากจะบอก ญาติโยมผู้มี จิตศรัทธาในบุญกุศลครั้งนี้ ท่านใดที่มีโทรศัพท์มือถือ ที่พอจะใช้ได้ แต่ไม่ได้ใช้ ให้บริจาคมาที่ สำนักงานทนายโสนิ สุวรรณี เลขที่ 58 หมู่ 12 ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ รหัสไปรษณีย์ 37000 หรือ 37000 โทรศัพท์ 098 555 7255 อาตมามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรับบริจาคโทรศัพท์ไว้เป็นเครื่องมือสื่อสารในการสร้างบารมี เพราะที่ผ่านมาอาตมาก็มีอยู่2เครื่อง3เครื่องในสภาพอย่างนี้ นี่ก็เขาก็บริจาคมาราคาไม่กี่บาทก็โกโลโกโส นี่ก็เครื่องหนึ่งก็สภาพที่อาตมาใช้อยู่ ในการสื่อสารข้อมูลไปให้ญาติโยมทั้งหลายที่รู้ สื่อสารข้อมูลภัยพระพุทธศาสนา ใช้ส่งธรรมะ ส่งข้อคิดสะกิดใจ ไปให้แก่ชาวพุทธทุกท่าน ท่านใดที่บริจาค ทานโทรศัพท์มาในครั้งนี้ บุญอานิสงส์ของท่าน ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก คือการให้แสงสว่าง เปรียบดั่งการให้ธรรมะเป็นทาน หรือให้ความรู้เป็นทานนั่นเอง เป็นอานิสงส์ที่ประเมินค่ามิได้ บริจาคโทรศัพท์มา ท่านจะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของอาตมา แต่จริงก็โยงไปถึงหลักพุทธศาสตร์ของเรา โทรศัพท์มือถือก็คือการสื่อสารได้ไกล ท่านอาจจะมีหูทิพย์หูที่ฟังได้ไกล หรือมีดวงตาที่เห็นธรรมโดยเร็ว ในการสนับสนุนให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่เขาต้องการเผยแผ่ทางโลกโซเชียลหรือทางโทรศัพท์ ทำไมอาตมาจะต้อง ขอรับบริจาคโทรศัพท์ ที่พอจะใช้ได้แต่ที่ท่านไม่ใช้แล้ว อาตมาจะนำมาทำประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา มาเผยแพร่ภัยพระพุทธศาสนา มาเผยแพร่หลักธรรมให้กับพระพุทธศาสนา แก่ญาติโยม แต่ที่อาตมามีอยู่เนี่ย มันก็พอใช้ แบบโกโลโกโสอยู่ แต่ถ้ามียิ่งเยอะยิ่งดี อาตมาจะได้แบ่งไปให้สหธรรมิกหลายๆคนที่เขาทำอย่างกับอาตมา แต่ก่อนอาตมาก็ไม่เคยคิดถึงข้อนี้แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะทำในประเด็นนี้ แต่นี้เมื่อ Facebook ของอาตมาถูกบล็อกแล้วบล็อกอีก YouTube คิดว่ามาตรฐานที่สุดก็ถูกบล็อกจนหมดข้อมูลของอาตมาสูญหายไปหมด อาตมาก็เลยมีความคิดที่ว่า มึงบล็อกตัวนี้ มึงยิงเฟซตัวนี้กูร่วง กูก็ใช้ตัวใหม่ไปเรื่อยมีแม่งสัก10เครื่องบล็อก5เครื่องก็ยังเหลืออีก5เครื่องเป็นตัวสำรองทำงานต่อไป บล็อกเครื่องนี้30วันเครื่องนู้นเปิดก็ยังต่อไปได้อีกนี่คือความคิดของอาตมาใครเห็นดีเห็นงาม กับอาตมาก็สนับสนุนอาตมาได้ ใครไม่เห็นดีเห็นงามก็ อยู่เฉยๆ ผู้ที่มีสติและปัญญา เขาก็คิดเป็น คนที่ ชอบอาตมาก็เยอะคนที่เกลียดอาตมาก็มี คนที่เห็นด้วยกับอาตมาก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับอาตมาก็มีอาตมารู้ไม่ใช่ไม่รู้ เกิดมาทั้งทีเอาดีให้ได้ เวลาของเราสั้นนิดเดียว อายุมนุษย์ก็สั้นนิดเดียว สร้างบารมีกันไป